สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าผมเอาคำถามนะครับที่มีคำถามเพื่อนๆที่ไลน์คำถามเข้ามาใน LINE @Antonio ผมเนี่ยตัววิ่งเนี่ยเห็นไหม @Antonio เนี่ยตัววิ่งด้านล่างเนี่ยนะ ไลน์เข้ามานะครับ แล้วก็ผมก็เลยเฮ้ย คำถามนี้เอามาทำเป็นคอนเทนต์ดีกว่านะ <coughs> มีคนถามเข้ามาว่า ทำธุรกิจมานานแล้วนะครับเป็น10ปีนะทำธุรกิจมาเป็น10ปีก็คือพูดง่ายคือเริ่มจากพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยๆรายเล็กๆแล้วก็ธุรกิจก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับทำธุรกิจมานานแล้ว แต่ว่าเพิ่งจดทะเบียนการค้ามาได้แค่ไม่ถึง1ปี นะอันนี้ผมจะพูดกันถึงกรณีที่จดทะเบียนการค้า และจดบริษัทและหจก.แล้วกัน โดยสรุปวันนี้คลิปวันนี้นะครับจะพูดกันว่าทำธุรกิจมานานแล้วแต่เพิ่งจดบริษัทหรือจดทะเบียนการค้ามาแค่ปีเดียวจะกู้ธนาคารได้หรือเปล่า นะครับ วันนี้จะมีคำตอบให้ว่ากู้ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวไปฟังกันนะว่ากู้ได้กู้ไม่ได้ถ้ากู้ได้ต้องทำยังไงกู้ไม่ได้แล้วต้องรอเวลาต้องเตรียมตัวยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาบอกให้ครับ เกริ่นนำกันไปเรียบร้อยนะฮะต้องบอกว่าคลิปวันนี้นะฮะ มีคำถามเข้ามานะว่าทำธุรกิจมานานแล้วนะครับแล้วก็ เพิ่งจดทะเบียนการค้านะครับ ได้แค่ปีหนึ่งนะบางคนจดยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำ หลายธนาคารตอนนี้ถ้าเกิดคุณจะกู้เงินธนาคารเนี่ยนะต้องบอกว่า บางธนาคารคุณต้องจดทะเบียนมาแล้วอย่างน้อย3ปี บางธนาคาร2ปีก็ทำได้ บางธนาคารเพิ่งจด ก็ทำได้แต่ต้องเข้าเงื่อนไขว่าคุณต้องทำธุรกิจนั้นมานานแล้ว นะ เนื้อหาสาระของผมวันนี้ต้องบอกว่าไม่มีอะไรตายตัวนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคน <coughs> นะเอามาเริ่มกันเลยถ้าคุณทำธุรกิจมานานนะขายของในตลาดนัดนะ ขายเสื้อผ้าโบเบ้เงี้ยไปรับเสื้อผ้าโบเบ้มาขายออนไลน์ขายหน้าร้านขายตามตลาดนัดนู่นนี่นั่นอะไรก็ตาม มานานละ 5-6 ปีธุรกิจใหญ่โตขยายตัวขึ้น แต่ว่าเฮ้ยเพิ่งเริ่มคิดว่าจะจดทะเบียนการค้าเพิ่งเริ่มคิดจะจดบริษัทเพิ่งเริ่มคิดว่าจะต้องกู้เงินธนาคาร เพิ่งจดแต่ว่าตอนนี้อยากได้เงินกู้แล้วเพราะอยากได้ขยายกิจการโรงงานทำได้ไหม กรณีแบบนี้มีโอกาสทำได้นะครับมีโอกาสทำได้แต่ก็ทำไม่ได้ทุกรายนะคือพูดง่ายคือคุณทำธุรกิจมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วคุณเพิ่งจดทะเบียนการค้าหรือจดทะเบียนบริษัทแบบนี้ไม่ถึง3ปีก็อาจจะกู้ได้ แต่ ถ้าคนไม่เคยทำธุรกิจอะไรเลยแล้วอยู่ดีมาจดทะเบียนบริษัทจดทะเบียนการค้าไม่ถึง3ปีอันนี้ไม่ต้องกู้เลยนะครับ ไม่ต้องฟังเลยฮะไม่มีประโยชน์เลย ไม่ต้องฟังเลย ถ้าอยากจะฟังก็คือฟังเพื่อเตรียมตัวในอนาคตแต่คุณต้องรอเวลาได้นะครับ อ่ะทีนี้นะครับคนที่อยู่ในบริบทที่ผมว่าคือทำธุรกิจมานานนะครับทำธุรกิจมา เป็น10ปี5ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็เพิ่งจดทะเบียนกู้ได้ครับแต่ต้องบอกว่าธุรกิจนั้น กับบริษัทหรือห้างหรือทะเบียนการค้าที่คุณจดทะเบียนนั้นมันต้องเป็นธุรกิจเดียวกัน นะครับไม่ใช่เช่นบอกว่า ขายวัสดุก่อสร้างมา10ปีแล้ว แต่จดทะเบียนการค้าหรือจดทะเบียนบริษัท เพื่อประกอบธุรกิจขายเครื่องคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ย <laughs> มันก็ไม่ได้มันเอาไปอ้างอิงไม่ได้นะเอาไปอ้างอิงไม่ได้สรุปก็คือถ้าคุณจดทะเบียนการค้าไม่ถึง3ปีแล้วคุณทำธุรกิจนั้นน่ะมามากกว่านั้นแล้วเกิน5ปี10ปีเนี่ยโอกาสในการยื่นได้ถามว่าจะต้องทำยังไง ไปดูกันนะผมเตรียมไว้หัวข้อไว้ให้ละ นะต้องบอกว่า ธนาคารเนี่ยนะครับทำไมเขาถึงสนใจนะว่าคุณจะต้องจดทะเบียนการค้า นะหรือจดทะเบียนบริษัทจริงๆธนาคารชอบจดทะเบียนบริษัทมากกว่าเพราะว่ามันดูงบการเงินได้ ธนาคารสมัยนี้บ้างบการเงินงบการเงินเนี่ยถ้าคุณให้ผมเป็นโคชชิ่งให้นะ และคุณยอมทำตามที่ผมบอกคุณอาจต้องเสียค่าใช้จ่ายจ้างผมอะแล้วก็ค่าใช้จ่าย ปั่นบัญชีอะปั่นบัญชีแบบถูกต้องนะ แล้วก็ทำเอกสารอย่างถูกต้องนะ กู้อะไรก็ผ่าน บอกเลยแบงก์มันบ้างบการเงินตอนนี้เกือบทุกแบงก์เป็นอย่างนั้นบ้างบการเงินงบคุณสวย หน้าตาดี นะทุกอย่างองค์ประกอบจัดให้เรียบร้อยนะครับกู้ไงก็ผ่านนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแบงก์เขาชอบนะคือหนึ่งเนี่ยเขาขอดูงบการเงินก่อน แต่ว่าบางที่เมื่อกี้หัวข้อของเราคือจดทะเบียนมาไม่ถึง3ปีแต่อย่างน้อยคุณต้องมีงบการเงินสัก1ปีแหละ คุณต้องมีงบการเงินสัก1ปีแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีงบการเงิน คือคุณจดทะเบียน เขาเรียกว่าการค้าจะทำไงนะครับ สำคัญที่สุดคือดูอะไรฮะ ประวัติย้อนหลังคือดูภาษี คุณต้องมีการเสียภาษีคุณบอกว่าผมจดทะเบียนการค้ามาแค่ปีเดียวผมจดบริษัทมาแค่ปีเดียวงบการเงินผมก็ยังไม่เยอะ ผมก็ถ้าผมเป็นแบงค์ไปถามพี่ เมื่อกี้พี่เป็นคนบอกเองว่าพี่ทำธุรกิจนี้มา10ปีพี่เพิ่งเริ่มมาเปิดบริษัทได้แค่ปีเดียว แล้วทำไม งบการเงินพี่มันกระล่อยกระหลอขนาดนี้ล่ะ แปลว่าที่10ปีผ่านมาเนี่ยพี่ก็เดินกระจกกระเจ๊กแบบนี้สิเพราะถ้าเกิดพี่ทำธุรกิจมา10ปีแล้วอ่ะงบการเงิน ในบริษัทพี่มันต้องตู้มตั้งแต่ปีแรกแล้วสิ ถูกไหมมันต้องตู้มตั้งแต่ปีแรกเลยเพราะว่าพี่ทำธุรกิจมานานแล้ว นึกภาพออกไหมครับ นะผมพยายามจะพูดให้คุณเก็ตนะ ถ้าเกิดคุณอ้างแบงค์ผมทำธุรกิจมา10ปีแต่ว่าเพิ่งจดทะเบียนบริษัท อ้าวแล้วทำไมยอดขายนิดเดียวเองผมไม่ได้โอนเข้าบริษัทมันนี่ไม่ได้นะ มันไม่ make sense นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทำธุรกิจมาแล้ว10ปีจดทะเบียนบริษัทมาปีแรกโอนลูกค้าทั้งหมดที่เราเคยทำแบบส่วนตัวโยนเข้าบริษัทให้หมดเลยรายได้มันก็พุ่งเลยทีเดียวตุ้มแบบนี้กู้ยังไงก็ผ่าน บอกเลยกู้ไงก็ไม่ผ่านก็ผ่านไม่ใช่ไม่ผ่านกู้ยังไงก็ผ่าน นะครับแต่ว่าต้องดูงบการเงินด้วยประกอบไม่ใช่ 100% นะต้องดูงบการเงินด้วย นะ 2นอกจากตรงนี้แล้วคือ คุณเป็นเจ้าของอ่ะ เขาดูประวัติการผ่อนชำระคุณด้วยเช่นถ้าคุณมีประวัติการกู้สินเชื่อธุรกิจรายย่อยๆเช่นกับออมสินกับ SME Bank นะเป็นสินเชื่อบุคคลรายย่อยๆ แล้วเขารู้นี่เป็นกู้รายย่อยอ่ะนะถูกไหมถ้าเกิดคุณทำธุรกิจมันต้องมีสินเชื่อรายย่อยๆบ้างอ่ะ แล้วประวัติการผ่อนชำระคุณดีคุณตรงอันนี้ก็มีโอกาสแต่ถ้าเกิดคุณบอกคุณ10ปีเนี่ยทำธุรกิจมา10ปีไม่มีอะไรกู้เลย กู้ไม่ได้เลยเพราะคุณทำกู้ไม่ได้ไงอันนี้ก็อาจจะยากแต่ถ้าเกิดใครที่ทำธุรกิจมาแล้ว10ปีไม่เคยจดทะเบียนการค้าไม่เคยจดทะเบียนบริษัทแต่มีสินเชื่ออยู่บ้างเนี่ย โอกาส กู้ผ่านนะครับโอกาสกู้ผ่านแต่ถ้าเกิดไม่เคยมีเลยโอกาสกู้ผ่านยาก เพราะธนาคารเขาตรวจสอบประวัติธุรกิจและประวัติการเงินคุณไม่ได้ นะถ้าคุณไม่มีอะไรอย่างที่ผมบอกคุณต้องมีอย่างน้อยเสียภาษีอะนะอย่างน้อยการเสียภาษีของคุณก่อนที่คุณจะยื่นกู้ เสียภาษีช่วงหลังๆที่คุณเป็นบุคคลธรรมดาอยู่นี่แหละก่อนที่คุณจะมาจดทะเบียนการค้าหรือจดบริษัทคุณต้องมีการเสียภาษี บ้างถ้าไม่มีเนี่ยโอกาสก็ผ่านยาก นะครับ แนวทางที่2คือคุณต้องทำให้ธนาคารเชื่อมั่นว่าคุณมีประสบการณ์ ในธุรกิจนั้นๆจริง ทำยังไงก็ได้ให้เขาเห็นว่าคุณมีประสบการณ์ในธุรกิจนั้นๆจริงเช่น คุณบอกคุณทำธุรกิจนี้มานานแค่ไหนแล้วคุณก็ต้องเอ้ย ผมเช่าโกดังนี้อยู่มา10ปีแล้ว นะเอาไปให้เขาดู เอาไปให้เขาดู นะ สัญญาเช่ากับเจ้าของโกดังนะนี่คือ สลิปโอนเงินที่ผมหรือไม่คุณก็ปริ้นย้อนหลังเลยครับ statement 3ปี5ปีขีดให้เขาดูเลยนี่ บรรทัดนี้คือที่ผมโอนเงินค่าเช่าไปบรรทัดนี้ที่ผมโอนเงินค่าเช่าไปพี่ดูได้เลยเช็คได้เลย นะแล้วก็ให้เบอร์โทรติดต่อเจ้าของโกดังที่เราเช่าเขาอยู่ให้เขาไปเช็คกันพี่โทรไปเช็คเลย นะ แค่นั้นเองนะหรือธุรกิจการค้าซื้อในนามส่วนตัวก็ได้แต่คุณต้องมีเอกสารใบเสร็จบิลซื้อบิลขายไปโชว์เขาหน่อยว่านะครับเราซื้อขายกันมากี่ปีนะมีเอกสารโชว์เขานะส่วนเอกสารจะหลอกแบงก์อะไรไงผมแนะนำว่า ถ้าจะหลอกแบงก์ต้องหลอกให้เนียนถ้าหลอกไม่เนียนแล้วเดี๋ยวคุณซวยนะเอกสารปลอมเดี๋ยวจะติดข้อหาอื่นอีก อย่าทำถ้าไม่เนียนอย่าทำนะครับแล้วถ้าไปจ้างนายหน้ากระเลวกระลาดผมแนะนำอย่าไปทำนายหน้ากระเลวกระลาดนี่ อ่อนนะอ่อนนะธนาคารจับได้ง่ายๆอย่าไปจ้างนะนายหน้ากระเลวกระลาดผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่า นะคือพูดง่ายคือคุณต้องทำให้ธนาคารเชื่อได้ว่าคุณมีประสบการณ์ในธุรกิจนี้ นะครับเอกสารอะไรก็ได้ว่าเฮ้ยคุณค้าขายนี้มานานแล้วอะนะคุณทำธุรกิจนี้มานานแล้วคุณทำธุรกิจจัดเลี้ยงโต๊ะจีน มานานแล้ว นะไปดูเลยถ่ายรูปให้ดูนี่โต๊ะตู้เตียงไม่ใช่ดิโต๊ะตะหลิวเครื่องครัวเนี่ยโหเก่าเลยอ่ะไม่ใช่ว่าซื้อใหม่ๆอ่ะพี่ไปดูเรียกแบงค์ไปดูเนี่ยพี่ดูดิเนี่ยเต็มไปหมดเลย โต๊ะจีนผ้าปูโต๊ะนี่คราบซอสคราบน้ำจิ้มเลอะเทอะเต็มไปหมดเนี่ยผมทำมาแล้ว7ปี นะ นะครับอาจจะมีงานการถ่ายรูปเก็บไว้นะมี Facebook มีเพจเอาไปโชว์เขาเนี่ยโอ้พี่ย้อนหลังเพจไปเลยเนี่ยโอ้ 7-8 ปีเนี่ยผมทำนี่เห็นผมไหมผมถือตะหลิวถ่ายคลิปอยู่เนี่ยนะผมถือตะหลิวถ่ายรูปโชว์เนี่ยไป งานกับลูกค้านู่นนี่นะเอาไปโชว์เขานะครับว่าเราทำมานานแล้วนะครับอันนี้ไปคิดกันเอาเองแล้วกันนะว่ามันมีอะไรบ้างเพราะว่าแต่ละธุรกิจมันไม่เหมือนกันแต่สำคัญที่สุดคือตรงนั้น ต่อมาข้อ3คือคุณต้องรู้จุดแข็งและจุดอ่อนของธุรกิจคุณ นะคือจุดอ่อนคุณก็ไม่ต้องพูดถึงอ่ะ คุณพูดถึงแต่จุดแข็งบอกเลยว่าเฮ้ยผมทำธุรกิจโต๊ะจีนเนี่ยนะครับ พื้นที่แถวเนี้ยนะผมรับได้หมด เพราะว่าถ้าคุณจะไปรับสั่งโต๊ะจีนจากนครปฐมสู้ของผมไม่ได้พี่นครปฐมพี่ต้อง50คนขึ้นราคาก็เท่านี้แต่ผมเนี่ยถูกเพราะว่าผมเนี่ยใกล้ตลาดคลองเตยผมใกล้ตลาดตรงนี้นะผมรู้จักพ่อค้าแม่ค้านะเพราะนั้นเนี่ยแต่ผมก็จะกินพื้นที่แค่เฉพาะ10กิโลเมตรแถวนี้นะนี่คือจุดแข็งของผมทุกแถวเนี้ยจ้างผมหมดผมยิง ad Facebook แบบเขาเรียกว่า location แถวเนี้ยดึงยังไงก็เจอผมนะแถวเนี้ยนะครับวัดเยอะนะเขาทำบุญเลี้ยงพระ นะคนแก่อยู่แถวเนี้ยเยอะนะเป็นบ้านซะส่วนใหญ่ไม่ใช่คอนโดเขาก็จะทำบุญบ้านทำนู่นทำนี่เขาก็จะเรียกพวกผมไปทำนะนี่คือจุดแข็งของคุณคุณต้อง present ให้ได้ นะ ให้มันเป็นกลบจุดด้อยที่คุณเพิ่งจดทะเบียนการค้ามาหรือจดทะเบียนบริษัทมาไม่ถึง1ปี คือพูดง่ายทำให้ธนาคารมันมองเห็นว่าโอ้โหแม่งมีแต่จุดแข็งนี่หว่าไอ้จุดอ่อน ที่ธนาคารกังวลนี่คือ มันก็ไม่ใช่แล้วเพราะมันทำมานานแต่เพียงแต่ว่ามันเพิ่งมาจดทะเบียนการค้านะเว้ยแต่มันทำมานานแล้วนะครับพี่เราคุยกันเองนะหมายถึงแบงค์คุยกันเอง คุณต้องทำจุดแข็งให้เขาเห็นชัดเจนแต่คือ นะก็คือพูดง่ายประสบการณ์ ลูกค้าและการตลาดและแนวทางธุรกิจที่ชัดเจนประวัติดี นะประวัติเครดิตบูโรดีนะ แบบนี้คุณจดทะเบียนการค้ามาไม่ถึง3ปีคุณก็กู้ได้นะแต่ว่าถ้าเกิด เขาเรียกว่าอะไร จดทะเบียนการค้าก็ไม่ถึง3ปีลูกค้าแม่งก็ กระจุกกระแจ๊ก นะ statement ก็เดินไม่ดีนะภาษีก็ไม่มีอะไรเลยแล้วจดทะเบียนการค้ามาไม่ถึง3ปีนี่ไม่ต้องมากู้บอกเลย เสียเวลาไร้สาระ <laughs> กลับไปเริ่มต้นใหม่นะกลับไปเริ่มต้นใหม่นะครับ เนี่ยโอเคมันจะอยู่ประมาณนี้ธีมหลักๆมันจะอยู่ประมาณนี้วิธีการเตรียมตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเตรียมตัวด้วยวิธีการประมาณนี้นะถ้าเข้าใจ ที่ผมพูดแล้วค่อยๆทำนะบางคนทำธุรกิจมานานแล้วแหละแต่ไม่เตรียมอะไรอย่างที่ผมบอกกลับไปเตรียมก่อนให้พร้อมแล้วค่อยยื่นกู้ทีเดียวให้พร้อมนะครับ ต้องแนะนำกันไว้แบบนี้ ธุรกิจไม่ถึง3ปีก็กู้เงินกู้ธนาคารได้นะครับแต่คุณต้องเตรียมตัวอย่างที่ผมบอกนะ ก็ วันนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามกัน มีคลิปดีๆแบบนี้ก็จะทำกันไปเรื่อยๆนะถ้านึกออก นะผมจะมีคำถามถามเข้ามานะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคิดว่าช่องผมคลิปผมมีประโยชน์นะครับก็ขอบคุณมากครับวันนี้ไปแล้วครับขอให้ทุกท่านนะฮะที่จดทะเบียนมาไม่ถึง3ปี ทำแบบที่ผมบอกแล้วกู้เงินผ่านกับทุกคนนะครับสวัสดีครับ